โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยคิดว่า 2 สิ่งนี้มันจะมารวมกันได้ นั่นก็คือ Call of Duty กับซีรีส์ The Boys ขนกันมาหมดเลย 3 ตัวเทพจาก The Seven ไม่ว่าจะเป็น Homelander Black Noir Starlight ถูกใจคนไหนก็จัดไปแจ่มๆ แต่ว่าไม่ได้มาแค่ตัวละครครับ แต่ยังขนโหมดการต่อสู้ด้วยพลังแห่งซูเปอร์ฮีโร่เข้ามาด้วย ภายในด่านเนี่ยผู้เล่นสามารถตามหา Temp V หรือเซรั่มที่ทำให้คนธรรมดา มีพลังซูเปอร์ฮีโร่ได้ ซึ่งพลังเนี่ยจะมีอยู่หลายตัว เช่นการกระโดดสูง และทุ่มลงมาที่พื้นแบบนี้ หรือจะเป็น Temp V ที่ทำให้เราปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ และที่ผมชอบที่สุดเลยสายตาเลเซอร์ฮะ มองตรงไหนเละตรงนั้น บอกเลยถ้าศัตรูรู้ว่าเรามีสายตาเลเซอร์แบบนี้ ไม่ว่าปาร์ตี้ไหนก็ไม่อยากมีปัญหากับเราแน่นอนโหดเกิน ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มกันที่ Starlight นะครับเพราะว่าเขาปล่อยขายทีละตัว เริ่มที่ Starlight อาทิตย์ต่อไป Black Noir แล้วก็สุดท้ายจบด้วย Homelander ครับ เกมก็ดี ซีรีส์ก็ดี ผมมารวมกันแบบนี้จะเป็นยังไง ไปดู มาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับ bundle The Boys ตัวแรกของเราก็คือ Starlight อย่างที่เราเห็นนี่เลยนะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญมากคือก่อนหน้านี้ ผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูซีรีส์ The Boys ไปนะฮะดูรวดทีเดียวเลย 3 ซีซั่นตอนนี้แบบรอซีซั่น4 แบบใจจดใจจ่อมากนะสำหรับใครที่ไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังอินกับตัวหนังอยู่นะฮะแล้วจู่ๆมันก็โผล่มาเป็น bundle ใน Call of Duty โคตรเซอร์ไพรส์จัดไปเลยฮะตัวแรก Starlight 2,400 CP 700 บาทเหมือนเดิม ปามปาม <laughs> มา ดูกันแบบรวดเร็วครับ อย่างแรกที่เราได้แน่นอน ตัวละคร Starlight ไม่มีอะไรให้อธิบายเยอะฮะ มากับชุดขาวผ้าคลุมขอบทอง หน้าตาเหมือนตัวจริงอยู่นะ โอ้ยยิ่งมุมข้างนี่ยิ่งเหมือนครับ นี่ มากับปืน ISO Hemlock อีกแล้วเหรอโคตรเบื่อปืนนี้เลยผมพูดตรงๆ ไม่ว่าจะ bundle อะไรมามันจับยัด ISO Hemlock ไปหมดเลย ปืนมันไม่ดีอ่ะ ไม่ชอบเลย โอ้โห magazine แบบขาวยิ่งกว่ากระดาษ A4 ปืนสวยนะ ปืนโอเค แต่ผมเบื่อ ISO เต็มทน <laughs> อุ้ยอุ้ยแสงสวย โอ้ เฮ้ย มีอยู่สองอย่างถ้าไม่เห็นชัด ก็ลกตามาก แสงจ้าเกิน แต่งมาโอเค แต่ว่ากระสุนน้อย อีกแล้ว กระสุนน้อยอีกแล้ว อีกกระบอกปืนใหม่ฮะ ISO 45มาเป็นคู่กันนะฮะ พี่น้องท้องเดียวกันฮะสำหรับ 2 กระบอกนี้ magazine นี่ก็ขาวจั๊วเหมือนกัน magazine 30 นัดเริ่มต้น แสงสวย แต่งปืนมาค่อนข้างดีดนะฮะสำหรับ ISO แต่ยังว่ามันเป็นจุด 45 มันอาจจะดีดเป็นปกติอยู่แล้ว มันแรงมันแรง แล้วก็ได้ปืนสั้นอีกกระบอกฮะ ถึงจะเห็นอย่างนี้แต่มันเป็นปืนสั้นนะครับ โอ้โห ไม่ไหวอะมันต้องแบบระยะจุ่มมาก แต่กระสุนสวยฮะ ใช้ได้เลยนี่ฮะถ้าไม่ตาย finishing move เป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองไปกดดูในเกม แล้วก็เลื่อยเปื่อยทั่วไปนะครับ ของกระจุกกระจิก ดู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 เอา ตาจะบอดไหมเนี่ย ทำไมหน้าล็อบบี้นี่น่ากลัวจังเลย ไม่ทราบว่าใช้ครีมอะไรครับเนี่ย ใช้ประแจค่ะ มาแล้วโอ้โหชุดโคตรเด่นเลยผ้าคลุมสีขาว จะเห็นชัดเกินไปไหมเนี่ย สตาร์ไลท์เธอควรจะเปลี่ยนชุดนะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะไปไหนเพื่อนเอากลางตรงนั้นเลยเหรอได้ดีไป เฮ้ยอะไรอ่ะได้เข็มฉีดยา อุ้ยเป็นเข็มฉีดยาซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเลยนั่นไงได้พลังแล้ว นี่ไงช็อตไปดิ โอ้ปล่อยคลื่นชาร์จได้ นี่ไง โอ้ย โอ้โห ช็อตแล้วมันยังไงล่ะช็อตแล้วปืนมันลั่นไงดูนะฮะ นี่ไง ช็อตแล้วมันหยุดยิงว่าไปอย่างช็อตแล้วนิ้วล็อกปืนลั่นเราก็ตายอยู่ดี <laughs> เฮ้ยจริงว่ามันน่าจะมีพลังหลายอย่างแน่เลยครับอันนี้มาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยเดี๋ยวไปเก็บ loadout ก่อนขอบคุณนะเพื่อนที่นายไม่รีบตายกันมาแล้วปืนสตาร์ไลท์ครับ จะแจ่มไหมมาดู โอ้ยกระสุนหมด โอ้ยช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย มาอยู่ตรงนั้นโอ้โหเรียบร้อยล่วงสองครับ สาธุเพียง โอ้ย โอ้โหมันดัก loadout 3ตัวเลยเข้ามาด้วยกันหมดเลยครับนี่ ลูกซองไฟ3กระบอกอย่างนั้นเหรอโอ้โหจะสู้ยังไงวะเนี่ย เอาได้หนึ่งศพฮะศพแรกโอ้โหจากปืน ISO Hemlock นี่ผมจะไปที่สูงกว่านี้ได้อีกไหมโอเคได้ เฮ้ยมีคนลงข้างล่างเพื่อน สวยเอาตรงๆเลยกระสุนเรืองแสงนี่มองอะไรไม่เห็นเลยฮะเมื่อกี้ช่วยเพื่อนยิงแล้วมองไม่เห็นนะดูดิ มันแบบเป็นสะเก็ดไฟที่แบบ ลูกใหญ่มากผมว่าละถ้ามันไม่มองง่ายก็ทำให้มองยากขึ้นน่าเจอน่าเจอ ขอปีนก่อน เฮ้ยตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้โอเค ขึ้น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 โอ้ยแบ่งกันสิน่าจะอยู่ในบ้านไม่ต่ำกว่าหนึ่งโอ้โหแล้วเราต้องดันไปทางนู้นนะ ดาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังอะไรเฮ้ย โอ้ตาเลเซอร์ตาเลเซอร์เอ้านั่นไงตาเลเซอร์กูไปแล้วโฮมแลนเดอร์ โฮมแลนเดอร์กูไม่รอดแล้วไปแล้ว โอ้โหวงบีบฮะ แล้วเราโดนดักข้างหน้า ทำไงเนี่ยต้องลงน้ำฮะ ลงน้ำคือหนทางเดียวไป ในแผนที่นั่นคืออะไรแดงๆเป็นสัญลักษณ์เทมวีอ่ะโอ้ยวงบีบต่อฮะเดี๋ยวเราต้องไปยัดตรงนี้ก่อน อุ้ยเขามีลูกซองไฟอ่ะไม่กล้าสู้เลย
Detected at this time.
โอ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้เลย โอ้โหโดนลูกซองไฟ ไอ้บ้าเอ้ยเล่นมาตั้งนานได้คิวเดียวปืนใหม่อื่นๆมีตั้งเยอะแล้วก็มาทำแต่ปืนเนี่ยถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะแต่งใหม่ <laughs> ไอ้ที่แต่งมาไม่ได้เรื่องเลยครับมันพลาดตั้งแต่ใส่ magazine ธรรมดาแล้วฮะมันต้องใส่45ซึ่งเนี่ยมันก็ไม่สวยอีกอะ red dot อีกคุณผู้ชมดูมันไม่กลมอะ มันมีเป็นแสงฟุ้งออกมาข้างๆนะเหมือนเขาจะทำให้สวยอะแต่ว่าเอาจริงแล้วมันใช้งานห่วยมากเลยไหนจะกระสุนสะเก็ดไฟอีก มองไม่รู้เรื่องเฮ้ยเป็นดาวด้วยเพิ่งเห็น <laughs> เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งเลยแต่ว่านั่นแหละ ความสวยงามกับการใช้งานนี่ตรงข้ามกันมาก เฮ้อ โอเคแต่งใหม่แล้วค่อยน่าใช้ขึ้นมาหน่อยฮะส่วนกระบอกนี้แต่งไม่ได้ยังไม่ได้ปั๊มเวลปืนนะฮะล็อกไว้หมดเลย โอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะถ้ามันยิงโดนอ่ะนะ ต้องแบบใกล้ๆอ่ะฮะไกลๆไม่ไหวมันดีด มาสตาร์ไลท์ลูกพ่อยืนที่เดิมเลยนะ700ที่เสียไปขอมีชัยสักแชมป์จะได้ไหมจ๊ะ <laughs> โดดเลยไหมเพื่อน นาย mark แต่นายไม่โดดนะเอาไป ตรงนั้นมีอะไรอะหอตก แล้วหอตกมีอะไรมีกล่องส้ม เอากด UAV เลยป้าบมีใครอยู่ใกล้ๆไหมมีอุ้ยมีเทมวี กับปืน ไปแล้วได้เทมวีฮะจะได้พลังอะไรมา โอ้ปล่อยไฟฟ้าอีกอะ ไม่ชอบเลย เอาตรงๆบัสซอบเลย มาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อน มากับลูกซอง แต่กระสุนน่าจะสลักช็อต มาแล้ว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 ไหนไหนไหนโอ้ตายหมดแล้วเอาสตาร์ไลท์ตาเลือกเลย <laughs> โอ้ยเพื่อนสายบูอ่ะวิ่งยิงยับยิงแหลกเลยยิงไม่แบ่งใครเลย นู่นตึกนั้นยิงกันยับเลยครับเฮ้ยใครมาข้างหลัง อ้าวไปไหนแล้ววะ เอาโดนมีคนโดน ดาวไปดี มาขอใช้พลังตบหน้าแล้วก็ ชาร์จแบต ขอเรียกท่านี้ว่าท่าชาร์จแบต <laughs> เติมพลังให้อย่างเน้นๆใช้ดูตำแหน่งศัตรูก็ได้อะถ้าไม่รู้มันอยู่ไหนก็กดไปถ้ามันโดนแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆ มาช่วยแล้วไป วู้ ก็แตก หาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงโดนช็อตโดนช็อตแล้วนิ้วมันล็อกแต่มันก็ยังยิงได้ไง
Enhanced operator EKI.
<laughs> ตลกว่ะ ถ้าโดนไฟฟ้าปุ๊บนี่คือปืนลั่นทันทีนะฮะ โอ้ย ยิงบอกเข้าเลย อุ้ย loadout มา เกาะเราแตกนี่หว่านึกว่าเกาะศัตรูแตกกำลังจะวิ่งยัดเลยเมื่อกี้ อุ้ยมี sniper ยิงเราอยู่ มันอยู่ข้างบนเหรอเพื่อนไปไหนแล้วมันอยู่ข้างบนน่ะไปยังไงอะปีนเหรอ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เกาะแตก ได้เรื่องอยู่นะถ้าแต่งแล้วอะมากับ bundle นี่ไม่โออะมันอาจจะต้องใช้กับ multiplayer แต่มา Warzone ระยะไกลไม่ไหวครับ
Intel's reporting unsanctioned
Starlight ฮึกเหิมว่ะ
activity in the area.
ทำไมเขาปู smoke ข้างบนอย่างนั้นน่ะ ดาวไปหนึ่ง ไม่ต้องลุกเลยอยู่กับเพื่อนดีกว่าอยู่กับเพื่อนแล้วอุ่นใจรู้สึกเพื่อนเก่ง <laughs> นี่เราเป็นถึงซูเปอร์ฮีโร่แต่ต้องให้เพื่อนมาแบกเลยเนี่ยเอ้า loadout มาเสิร์ฟคาหน้าเลยแต่ว่าต้องขึ้นไปเก็บ <laughs> มาแล้วสบายใจขึ้นหน่อย ยัดเลยดิมีปืนแล้วกลัวอะไร เอ้ามาอยู่บนสุด ขึ้นไม่เป็นด้วย นี่ไง ระยะใกล้ๆเดี๋ยวขอให้บอกอุ้ยบ้านตรงข้ามเพียบเลยข้างล่าง เอาตายมึงตี้ไปเพื่อนวงบีบต่อเด้อ
All Ultra be advised.
ตรงนั้นเหรอ วงจะบีบแล้วขอบคุณครับเพื่อนสำหรับชุดเกาะ
Ultra One, we're tracking a V-enhanced operator near your location.
เฮ้ยข้างบนไปได้แต่ว่า วงบีบไง
Rogue
อุ้ยมีคนมองจากซ้ายโอเค
Engage at your discretion.
อุ้ยเทมวีมา โดน พลังอะไร อุ้ยกระโดดสูงกระโดดไปไหนอะอยากรู้ก็ต้องลองโดดดู
Tracking
กดชาร์จแล้วโดดปัง อุ้ยอุ้ยโคตรสบายเลย <laughs> อุ้ยโดดสูงนี่แบบ โคตรดี เอ้ยตึกเราไม่รอดนี่หว่าเราต้องขยับครับ ไปไหนดีไปตรงนู้นดีไหม น่าจะโอนะ
Actual to Ultra One. Soup's active near your
ชาร์จ วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะโอ้ยโดนหลังเฉยเลยโอ้โหโคตรเซ็งเลยโดดข้ามมาเจอทั้งตี้เลย โอ้สตาร์ไลท์อย่างเศร้าอ่ะต้องลงไปอยู่กับเพื่อนแล้วฮะ ลุยเดี่ยวไม่ไหว
PSA's identified unsanctioned.
โอ้ยทำไมมันยิงแรงจัง โอ้โห เฮ้ย เกิน โอ้โหเกินปืนอะไรวะน่ะ อ๋อปืนใหม่ อุ้ยแต่มันเกินไปเปล่าวะเรายิงก่อนแท้ๆมันหันมาแบบปั๊บเราตาย แล้วเข้ายังไงเอ้ยมีคนอยู่ข้างตรงนั้นด้วย เฮ้ย หนีแล้วหนีแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามหลังมามันตามหลังมามันตามหลังมา เอ้าเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นี่ เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยมีคนมา นี่ดิวะ ขอให้ได้สู้บ้าง ชุดเกราะเรามี15แผ่นเหรอเยอะจังเลยนะมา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 เหลือ17ตัว17ตัวยังไหวอยู่หรือเปล่า โอ้ย reload พอดีมีศัตรูอยู่ข้างบน สวยเพื่อนซ้ำไปเลย โอ้ สตาร์ไลท์สตาร์ไลท์เอาหน่อยเฮ้ยยิงหน่อย เอาอุ้ยเพื่อนโดนลูกซองใหม่ยิงตายไวจัดเลย ไม่อยากเจอเลยฮะยิ่งอยู่ในอาคารเนี้ยเนี่ยถ้าขึ้นไปเจอแน่ๆไอ้ลูกซองเมื่อกี้เหมือนเห็นโดดร่มลงไปทางนู้นนะ ไปไปไปวิ่งวิ่งข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อนอย่าหันไปมองทางซ้ายเด็ดขาด โอ้ย6ตัวฮะมี snipe อยู่ข้างบนเหรอหรือเพื่อนเรายิง snipe อยู่กับเพื่อนดีวะ สวยเพื่อนโอ้ยเพื่อนยิง snipe ไปได้หัวหนึ่ง มีทางให้ขึ้นข้างบนไหมเนี่ยลองออกข้างหลังดูนะฮะเผื่อมีทางขึ้นข้างบน มีไหม มีสลิงมีอะไรไหม ไม่มีทางขึ้นเลย นี่มีสลิงข้างหน้า ข้างหน้าขึ้นสลิงได้
Ultra One, we're tracking a V-enhanced operator near your location. Stay sharp.
มีคนอยู่ข้างใน ไม่รู้ละโดดละ
Move to the safe zone.
โอ้ยลูกซองนี่อีกแล้วลูกซองนี่อีกแล้ว
All Ultra.
สวยเพื่อนอุ้ยขอบคุณมากที่เพื่อนขึ้นมาซ้อนพอดี ได้วงฮะได้วงแหลมๆเลย วู้เหลือตัวเดียวแล้วมาสตาร์ไลท์ต้องได้แชมป์แต่ว่าไม่ได้ใช้ปืนตัวเองเลย นั่นคนเปล่าวะ มาดิ ด่านใหม่เล่นหนุกอยู่นะเนี่ยครับนี่ ยกความดีความชอบให้เพื่อนร่วมทีม ไม่ได้ชม Starlight ไม่ได้ชมปืนไม่ได้ชมอะไรเลย ได้แชมป์เพราะเพื่อนร่วมทีมอย่างเดียวเลย โอ้โคตรเด็ดครับ นี่ assist มาสาย assist เฮ้ยกางเกงในออก ผมไม่ได้ชี้พงให้กระลอกนะถ้าใครอยากดูก็กอไปดูเองเมื่อกี้ <laughs> ยิงไม่เยอะแต่อร่อยเหาะ10 kill นิดๆหน่อยๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ bundle Starlight จาก The Boys ใครเป็นแฟนซีรีส์ก็ไม่ควรพลาดนะฮะแต่ว่าอาจจะไปรอ Black Noir หรือไม่ก็ Homelander ดีกว่านะครับตัวนี้ทั้งตัวละครทั้งปืนผมว่าเฉยๆ โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้า Black Noir แล้วก็ Homelander นะฮะ